สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ENJOY SPOILER และคลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Holop แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ENJOY SPOILER นะครับกริชา ลูกคนรวยที่ชอบเอาแต่ใจตัวเอง ใช้เงินฟาดหัวทุกอย่างที่ขวางหน้า วันๆกริชาก็ไม่ทำอะไร นอกจากออกไปปาร์ตี้ที่ผับ และหิ้วสาวๆออกมา สนองความอยากให้เขา ถ้าสาวใดไม่พอใจ กริชาก็ไม่งอ พร้อมจะไล่เธอไปทันที แต่มีอยู่คืนหนึ่ง กริชาดันโดนตำรวจเรียกให้จอดรถ เมื่อตำรวจเดินมาคุยด้วย กริชาก็เอาเงินยัดให้ตำรวจ แต่ตำรวจก็ไม่ได้รับเงินไว้ และทำหน้าที่ไปตามกฎหมาย กริชาก็เลยให้เงินมากขึ้น แถมยังปาใส่หน้าของตำรวจอีกต่างหาก เพื่อที่จะรีบขับรถออกไป แต่ตำรวจก็มายืนขวางหน้ารถ และบอกให้กริชาหยุดรถ แต่กริชาก็ไม่สนใจ เขากลับขับรถชนตำรวจ ตำรวจก็เลยเกาะฝากระโปรงรถกริชาไปด้วย ซึ่งกริชาก็ขับรถไปด้วยความเร็วพร้อมกับหัวเราะสะใจที่ได้แกล้งตำรวจ จนตำรวจคนนั้นได้รับบาดเจ็บ และกริชาก็โดนจับในที่สุด พ่อของกริชาได้มาที่โรงพักเพื่อเคลียร์กับตำรวจ ซึ่งกริชาก็ก่อเรื่องวุ่นวายแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว และพ่อก็ต้องซื้อคอมรถใหม่ให้กับตำรวจทั้งโรงพัก เพื่อเคลียร์คดีให้กริชา ซึ่งผู้กำกับตำรวจก็ถามพ่อกริชาว่า มันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกกี่ครั้ง เพราะมันไม่เหลืออะไรให้พ่อของกริชาซื้อบริจาคให้กับตำรวจแล้ว ผู้กำกับก็เลยเสนอว่าให้กริชาอยู่ที่นี่1 ปี เพื่อดัดนิสัยมันอาจจะดีสำหรับทุกฝ่าย หลังจากนั้นพ่อก็ลากคอกริชาออกมาจากโรงพัก และสั่งให้กริชาปรับปรุงตัวซะ ไม่งั้นพ่อจะยึดบัตรเครดิต ยึดรถ ยึดทุกอย่าง แต่กริชาก็ไม่สนใจแม้แต่น้อย ดันไปยืนฉี่ที่เสาไฟฟ้าสบายใจเฉิบ พ่อก็ยิงโมโหเข้าไปใหญ่ กริชาก็ไล่ให้พ่อไปไหนก็ไป พ่อก็ไปขึ้นรถกลับบ้านด้วยความอารมณ์เสีย พ่อได้ไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขากังวลเกี่ยวกับตัวกริชาให้แฟนของเขาฟัง ซึ่งเธอทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวี พ่อกริชาได้บอกว่าเขาจะส่งกริชาไปอยู่ที่ค่ายทหาร แฟนของพ่อก็บอกให้พ่อใจเย็นๆ แล้วเธอก็นึกออกว่ามีคนคนหนึ่งที่เธอคิดว่าน่าจะช่วยในเรื่องนี้ได้ เธอได้พาพ่อกริชาไปเจอกับเลฟ ซึ่งเขาเก่งในเรื่องการทำให้คนที่มีปัญหาต่างๆ อย่างคนที่ติดบุหรี่ หรือคนที่ชอบเจ้าชู้ เลิกนิสัยนั้นๆซะ โดยการทำให้คนนั้นเจอเหตุการณ์ช็อกๆ เพื่อจะได้ไม่ทำนิสัยแบบนั้นอีก ซึ่งพ่อก็คิดว่าวิธีแบบนี้มันดูไม่ work เท่าไหร่ แต่แฟนของพ่อก็บอกให้เขามาลองฟังแผนการดูก่อน หลังจากนั้นกริชาก็มาปาร์ตี้ที่ผับ และหิ้วสาวออกมาจากผับตามปกติ แต่กริชาก็มาเห็นว่ารถของเขาได้ถูกตำรวจยกรถไปแล้ว กริชาก็เลยวิ่งตามรถของเขาไป แล้วในตอนนั้นเองก็มีคนยิงยาสลบใส่กริชา จนเขาล้มลงและสลบไป กริชาค่อยๆสลึมสลือตื่นขึ้นมา เพราะมีใครที่ไหนไม่รู้มาเรียกเขา กริชาก็บอกว่าถ้าเป็นโจรก็ให้หยิบเงินของเขาไปเลยแล้วอย่ามาปลุก คนแปลกหน้าก็เอาน้ำสาดใส่หน้าของกริชาและบอกว่าเขาชื่อโปรสกาและเป็นเพื่อนของกริชาเองโปรสกาก็ถามว่าทำไมกริชาไม่ลุกขึ้นมาทำงานกริชาก็ยังงงๆอยู่ว่าเขาอยู่ที่ไหนและทำไมเขาถึงแต่งตัวอย่างนี้แต่แล้วก็มีชายแปลกหน้าอีกคนหนึ่งโผล่มาเขาได้มาลากตัวกริชาออกมาจากคอกม้าและต่อว่าว่าทำไมกริชาไม่ยอมทำงานซึ่งเขาก็คือคนคุมทาส ท่านหลอดก็มาถามว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกริชาก็ถามว่านี่มันคืองานปาร์ตี้แต่งตัวแฟนซีกันหรือยังไงท่านหลอดก็เลยสั่งให้คนคุมทาสใช้แส้หวดกริชาจนกริชาต้องลงไปนั่งร้องโหยหวนโปรสการีบพาตัวกริชาเข้าไปในคอกม้ากริชาก็บอกว่าเขาจะโทรหาพ่อให้มาจัดการกับทุกคนโปรสกาก็ไม่เข้าใจว่ากริชาพูดเรื่องอะไรและเขาก็บอกให้กริชาไปทำงานต่อกริชาก็บอกว่าเขาไม่ทำแล้วกริชาก็วิ่งออกจากคอกม้าไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเขาจะกลับเมืองหลวงได้ยังไงแต่ทุกคนก็เอาแต่บอกว่ากริชาเป็นบ้าไปแล้วและหาว่าเขาผีเข้าคนคุมทาสกับชาวบ้านก็เลยมาไล่จับกริชา กริชาก็วิ่งหนีจนมาตกน้ำคลองแถวนั้นในที่สุด กริชากลับมาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วก็ได้ทำการเช็ดเนื้อเช็ดตัวชาวบ้านก็เอาชุดมาให้เปลี่ยนกริชาก็เลยสติแตกและถามว่าเสื้อผ้ากับมือถือของเขาอยู่ที่ไหน และทำไมไม่มีรถเครื่องบินอินเทอร์เน็ต และนี่มันปีอะไรกันโปรสกาก็บอกว่าปี 1860 กริชาก็เลยถึงกับอึ้งไปสักพัก แล้วคนคุมทาสก็มาหาตัวกริชาโปรสกากับชาวบ้านก็เลยรีบเผ่นกริชากำลังจะหนีแต่เขาก็โดนแส้มัดขาเอาไว้กริชาโดนจับล่ามโซ่และจะพาไปแขวนคอกริชาก็ได้ขอร้องอ้อนวอนคนคุมทาสว่าให้ปล่อยเขาไปเถิดแต่คนคุมทาสก็ไม่สนใจ ในตอนที่กริชากำลังจะโดนแขวนคอ ก็มีแม่หญิงลูกสาวของท่านหลอดมาขัดขวางการแขวนคอเอาไว้และบอกให้คนคุมทาสปล่อยกริชาไปแต่คุณชายลูกชายของท่านหลอดก็มาบอกว่าทาสไม่ทำการทำงานอย่างกริชาควรจะประหารชีวิตเพื่อเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูท่านหลอดก็มาถามว่ามีเรื่องเอะอะโวยวายอะไรกันแม่หญิงก็เลยไปขอร้องท่านหลอดซึ่งเป็นพ่อของเธอว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอและเธอไม่อยากให้มีคนตายมากนักในวันนี้ท่านหลอดก็เลยสั่งให้ยกเลิกการแขวนคอเมื่อกริชารอดตายมาได้โปรสกาก็ขอบคุณแม่หญิงที่ช่วยกริชาไว้แม่หญิงก็บอกให้กริชารักษาชีวิตตัวเองให้ดีแล้วเธอก็เดินจากไปกริชาก็บอกกับโปรสกาว่าเขาไม่แน่ใจว่าที่กางเกงแฉะๆเปียกๆนี้มันคือปัสสาวะหรืออุจจาระกันแน่ ในขณะนั้นมีนกตัวหนึ่งที่บินวนเวียนอยู่ตรงกริชาซึ่งมันได้บินไปที่บ้านกังหันลมที่อยู่ไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านนัก ซึ่งสรุปว่านกตัวนั้นมันคือโดรนที่ถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ และที่บ้านกังหันลมแห่งนี้ คือหน่วยปฏิบัติการของเลฟที่จัดฉากหลอกกริชา เพื่อดัดนิสัยเสียๆของเขา ซึ่งทุกๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านก็เป็นทีมงานที่เลฟจะคอยสั่งการว่าจะให้ใครทำอะไร พูดอะไรบ้าง แถมในหมู่บ้านก็มีกล้องสอดแนมติดไว้ทุกที่ ส่วนแฟนของพ่อกริชาก็จะดูแลความเรียบร้อยโดยรวม และถ้ามีอะไรที่ผิดแผนเมื่อไหร่ ก็จะมีมือ sniper ยิงยาสลบใส่กริชา ซึ่งพ่อของกริชาก็เป็นคนออกเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมด กลับมาที่กริชา เขาพยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ว่า เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เลฟก็บอกให้โปรชกาที่อยู่ในคอกม้ากับกริชา บอกให้กริชาไปทำงานต่อ โปรชกาก็พูดตามนั้น แล้วกริชาก็นึกออกแล้วว่า เขาคงจะโดนรถชน แล้วก็เกิด time machine ส่งตัวเขามาอยู่ในอดีต ซึ่งกริชาก็ทำใจแล้วว่า เขาคงต้องอยู่ที่นี่ให้ได้ จนกว่าเขาจะหาทางกลับไปสู่ยุคปัจจุบัน แต่ชีวิตในการเป็นทาสก็โหดร้ายกับกริชาเหลือเกิน เขาต้องนอนในคอกม้าทำงานในที่เหม็นๆ โดนคนคุมทาสกดขี่ อาหารก็ไม่น่ากินเอาซะเลย ห้องน้ำก็อยู่ในป่าธรรมชาติธรรมชาติ แต่ถึงอย่างนั้นนิสัยเสียๆของกริชาก็ยังไม่เปลี่ยนไป ทีมงานได้ลองส่งแม่หญิงไปนั่งร้องไห้ให้กริชาเห็น แต่เขาก็ไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แถมยังพูดจาถากถาง ในตอนที่กริชาไปขโมยไก่มาทำอาหาร แล้วโปรสกาก็ถูกจับไปเป็นแพะโดนลงโทษแทนกริชา แต่กริชาก็ไม่คิดที่จะยอมรับสารภาพ รับผิดในสิ่งที่เขาเป็นคนทำ โปรสกาก็ได้มาหากริชา และโชว์รอยแผลของเขาให้กริชาดู ซึ่งความจริงแล้วก็คือรอยเมคอัพที่ทีมงานจัดให้ กริชาก็บอกว่าโชคดีแล้วที่โปรสกาโดนแค่นี้ ถ้าเกิดเขารับสารภาพขึ้นมา เขาคงจะโดนแขวนคอไปแล้ว แล้วในตอนนั้นเองกริชาก็หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังลงจากหลังม้า จนกางเกงในสีแดงโผล่กริชาก็ตะโกนแซวผู้หญิงคนนั้นว่ากางเกงในเธอสวยดี แต่แล้วกริชาก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นได้ และรีบวิ่งไปถามผู้หญิงคนนั้นว่า เธอไปเอากางเกงในมาจากไหน เพราะในยุคนี้มันไม่มีกางเกงใน ผู้หญิงคนนั้นก็อึ้งและไม่รู้จะตอบอะไร กริชาก็เลยจะเปิดกระโปรงของผู้หญิงคนนั้นดู ทีมงานก็เลยสั่งให้คนลากตัวกริชาออกจากผู้หญิงคนนั้นทันที แต่กริชาก็เปิดกระโปรงของผู้หญิงคนนั้นได้สำเร็จ แต่เขาก็ไม่เห็นกางเกงในตัวนั้น โปรสกาก็มาลากกริชาออกมา ผู้หญิงคนนั้นก็ขี่ม้าหนีไป กริชาบอกว่าสงสัยเขาจะตาฝาด แต่ความจริงแล้ว ผู้หญิงคนนั้นได้ถอดกางเกงในทิ้ง ก่อนที่กริชาจะมาเปิดดูต่างหาก หลังจากนั้นกริชาก็ไปถามชาวบ้านว่า เขาจะตามหาตัวผู้หญิงที่เขาไปเปิดกางเกงในได้ที่ไหน ทีมงานก็บอกให้ชาวบ้านถามกริชาว่า เขาจะตามหาผู้หญิงคนนี้ไปทำไม กริชาก็บอกว่าเขาอยากจะขอโทษเธอ ทีมงานก็เลยจัดให้กริชาได้เจอกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเธอมีชื่อว่าลิซ่ากริชาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษที่เขาไปเปิดกระโปรงเธอ เพราะเขาไม่รู้ว่าวัฒนธรรมของยุคนี้ลิซ่าจะโดนพ่อเฆี่ยนตี หรือไม่มีใครอยากแต่งงานด้วยหรือเปล่า เมื่อโดนเปิดกระโปรงไปแล้ว ลิซ่าก็บอกว่าตามธรรมเนียมกริชาต้องแต่งงานกับเธอ กริชาก็เลยช็อกไปสักพัก แต่ลิซ่าก็บอกว่าเธอแค่ล้อเล่น และเธอก็ไม่โกรธกริชา พร้อมกับเดินจากไป ซึ่งทีมงานก็ดีใจที่กริชามีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วที่หมู่บ้านก็ได้จัดงานประเพณีงานหนึ่งขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่อยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืนนี้สองคนนั้นก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป กริชาก็รู้สึกว่างานประเพณีนี้มันน่าเบื่อเหลือเกิน เขาก็เลยบอกให้ทีมวงดนตรีเล่นโน้ตเพลงตืดๆแล้วก็ไปบิวให้ชาวบ้านมาเต้นด้วยกันกับเขา แต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันอยู่ แม่หญิงก็มาบอกกับกริชาว่า คืนนี้เธออยากจะอยู่กับกริชา ก่อนที่เธอจะจบชีวิตตัวเอง กริชาก็ถามว่าทำไมเธอถึงจะทำแบบนั้น แม่หญิงก็บอกว่า เพราะพ่อของเธอบังคับให้เธอแต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รัก แล้วเลฟก็สั่งให้ชาวบ้านทำให้แม่หญิงและกริชาพลากจากกัน ทีมงานก็มาจัดสถานที่ที่แม่หญิงจะต้องจบชีวิตตัวเอง ให้มันดูโรแมนติก เพื่อให้กริชามาช่วย กริชาได้เดินไปชวนลิซ่าคุยด้วย ลิซ่าก็จะรีบลุกเดินหนีไป แต่กริชาก็พูดขึ้นมาว่า ใครๆก็มองว่าเขาเป็นบ้า ไม่มีใครคุยกับเขานอกจากโปรสกา และก็ไม่มีใครเชื่อว่าเขามาจากอนาคต ลิซ่าก็เลยบอกกริชาว่า เธอจะลองเชื่อกริชาดู ซึ่งนั่นก็ทำให้กริชาดีใจเป็นอย่างมาก ทีมงานได้บอกให้โปรสกาพากริชาไปหาแม่หญิงที่ทะเลสาบ โปรสกาก็มาถามกริชาที่กำลังคุยกับลิซ่าอยู่ ว่ากริชาเห็นแม่หญิงบ้างไหม แต่กริชาก็ไม่สนใจโปรสกาและบอกว่าเขาไม่เห็น ด้านแม่หญิงก็รอกริชาไปเถอะ จนยุงกัดไปหมดแล้ว โปรสกาก็เลยส่งซิกบอกลิซ่า ลิซ่าก็เลยถามโปรสกาว่าแม่หญิงอยู่ที่ไหน โปรสกาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เขาแค่เห็นเธอเดินไปที่ทะเลสาบ กริชาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแม่หญิงจะจบชีวิตตัวเอง เขาก็เลยรีบวิ่งจะไปช่วย ทีมงานก็บอกแม่หญิงว่ากริชาวิ่งมาแล้ว ให้รีบจมน้ำเร็วๆ แม่หญิงก็เลยแกล้งจมน้ำกริชาได้ไปช่วยแม่หญิงขึ้นมา และพาเธอไปไว้ที่รถม้า แม่หญิงก็บอกให้กริชาช่วยทำให้เธออบอุ่นหน่อย แต่กริชาก็ไม่สนใจและทิ้งแม่หญิงไว้ในรถม้า ทีมงานก็เลยงงว่าทำไมกริชาไม่ไปสะบึมกับแม่หญิง ตามแผนที่พวกเขาวางไว้ กริชาได้ไปตามหาตัวลิซ่า ซึ่งลิซ่าก็นั่งพักกันอยู่กับพวกชาวบ้านคนอื่นๆ ทีมงานก็บอกให้พวกเขารีบหาที่ซ่อน เพราะกริชากำลังไปหา กริชามาเคาะประตูบ้านลิซ่า ทุกคนต่างก็กระจัดกระเจิงกันไปหมด ลิซ่าก็เปิดประตูมาเจอกับกริชา กริชาก็ได้ชวนให้ลิซ่าไปเดินเล่นด้วยกันกับเขา แต่ลิซ่าก็ปฏิเสธ และบอกว่าเธอต้องอยู่ดูแลพ่อ ซึ่งพ่อที่คุมโปงอยู่ข้างหลังนั้น ก็คือชาวบ้านที่หนีไปแอบไม่ทัน กริชาก็บอกกับลิซ่าว่า ในคืนนี้ใครที่อยู่ด้วยกันจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป และเขาก็ถามลิซ่าว่า เธอแน่ใจใช่ไหม ว่าคืนนี้ลิซ่าอยากจะอยู่กับพ่อ ลิซ่าก็เลยปิดประตูใส่กริชา เช้าวันต่อมา เลฟก็ได้เล่าพล็อตเรื่องของกริชาให้ลิซ่าฟัง ว่ากริชากับแม่หญิงควรจะต้องรักกัน และกริชาต้องฝ่าฟันอุปสรรคความรักระหว่างทาสกับแม่หญิง แต่เมื่อคืนนี้กริชาได้เลือกว่าจะรักลิซ่า ลิซ่าก็ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เลฟก็บอกว่าเพราะลิซ่าคือคนเดียวที่เชื่อว่ากริชามาจากอนาคต เธอจึงกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา ลิซ่าก็บอกว่าเธอจะไม่จูบหรือไปสะบึมกับกริชาเด็ดขาด เลฟก็บอกว่าลิซ่าแค่มาช่วยทำให้กริชาเป็นคนที่ดีขึ้นแค่นั้นก็พอแล้ว แฟนของลิซ่าซึ่งรับบทเป็นคุณชายลูกของท่านลอร์ดก็ไม่พอใจที่ลิซ่าต้องไปอะไรกับกริชาแต่ลิซ่าก็บอกว่าถ้าเธอได้ช่วยทำให้กริชาดีขึ้นเธอว่ามันก็น่าจะดี หลังจากนั้นท่านลอร์ดก็เรียกกริชาไปคุยด้วยและบอกว่าลูกชายของเขาเมาและไปทำร้ายร่างกายตำรวจคุณชายจึงโดนตัดสินให้ถูกแส้หวด20 ครั้งแต่คนที่จะมาลงโทษไม่เคยเห็นหน้าลูกเขามาก่อนท่านลอร์ดจึงอยากให้กริชาสวมรอยเป็นคุณชายและถ้ากริชาตกลงท่านลอร์ดจะเซ็นเอกสารเลิกทาสให้กับกริชาซึ่งกริชาก็จะได้เป็นอิสระสร้างบ้านและแต่งงานได้ คุณชายก็พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าไม่ตกลงกริชาก็จะโดนแส้หวด40 ทีท่านลอร์ดก็เลยไล่ลูกชายออกไปและให้กริชากินของอร่อยๆและคิดให้ดีๆ ซึ่งกริชาก็ตกลงยอมโดนแส้หวดแทนคุณชาย แต่หลังจากนั้นในตอนที่กริชาจะเข้าไปรับเอกสารเลิกทาส คุณชายกลับบอกว่าท่านลอร์ดไม่อยู่แต่เดี๋ยวเขาจะเอาเอกสารให้แทน แต่สุดท้ายคุณชายก็แค่หลอกให้กริชาดีใจและบอกว่ากริชาจะต้องเป็นทาสเขาตลอดไปซึ่งทางทีมงานก็วางแผนพล็อตนี้เอาไว้เพื่อให้กริชาลุกขึ้นสู้ต่อต้านกับความไม่เป็นธรรมซึ่งกริชาก็โกรธมากกำหมัดแน่นแต่สุดท้ายเขาก็ยอมเดินออกไปแต่โดยดี หลังจากนั้นกริชากับลิซ่าก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นกริชามาช่วยแบ่งเบางานของลิซ่าอย่างการแบกน้ำให้ แต่ก็ไปทำน้ำที่ลิซ่าตักมาหกหมดเลยจนต้องพากันไปตักใหม่ บางครั้งกริชาก็เอาขนมมาให้ลิซ่า แต่เมื่อลิซ่าได้รู้ว่าขนมอันนี้กริชาเป็นคนขโมยมาลิซ่าก็บอกให้กริชาเอาไปคืน ส่วนลิซ่าก็สอนกริชาขี่ม้า แม่หญิงที่ไม่ค่อยมีซีนก็มานั่งเซ็งเพราะเธอควรจะเป็นนางเอกของเรื่องนี้ คุณชายก็บอกว่าที่แม่หญิงหงุดหงิดเพราะอยากสะบึมละสิ แม่หญิงก็ยอมรับว่าใช่คุณชายก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สะบึมกับใครมานานแล้วเหมือนกันทั้งคู่เลยมองตากันแล้วก็รู้ใจกันในทันที ในระหว่างที่กริชากับลิซ่ากำลังเดินคุยเล่นกันอยู่นั้นพวกเขาก็ไปเห็นรถม้าขโยกขยเยกเมื่อพวกเขาไปเปิดดูพวกเขาก็เห็นแม่หญิงกับคุณชายแอบสะบึมกันอยู่ในรถม้า ลิซ่าที่ในความเป็นจริงแล้วเป็นแฟนกับคุณชายก็โมโหและเดินหนีไป ทีมงานก็เลยเรียกตัวแม่หญิงกับคุณชายไปด่าและก็ไล่ออกในทันทีในคืนหนึ่งกริชาก็ได้จัดเตรียมคอกม้าให้เป็นเหมือนร้านอาหารสุดหรูและเขาก็เตรียมอาหารให้ลิซ่าเพื่อกินกันใต้แสงไฟอย่างโรแมนติก โดยกริชาบอกว่าเขาเห็นลิซ่าเศร้ามาหลายวันแล้วหลังจากที่ไปเห็นพวกลูกของท่านหลอดสะบึมกันเองกริชาจึงอยากทำอะไรให้ลิซ่ามีความสุข แล้วกริชากับลิซ่าก็ไปนอนดูดาวด้วยกันกริชาก็บอกว่าถ้าเขาได้เป็นอิสระเขาอยากจะแต่งงานกับลิซ่าแต่สุดท้ายท่านหลอดก็หลอกเขา ลิซ่าก็บอกว่าโชคร้ายที่มันเป็นอย่างนั้นกริชาก็บอกต่อว่าเขาอยากจะต่อยหน้าไอ้ลูกท่านหลอดแต่แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเขาเองเคยเป็นคนนิสัยแบบนั้น กริชาบอกว่าบางทีที่เขาถูกส่งมาอยู่ในอดีต ก็อาจจะเพื่อให้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ลิซ่าก็เลยจูบกับกริชา ทางด้านนอกของหมู่บ้าน แม่หญิงได้ไปออกรายการรายการหนึ่ง และเล่าเรื่องที่กริชาถูกจับไปไว้ในหมู่บ้านย้อนยุค และถูกปั่นหัวต่างๆ นานา ซึ่งชาวเน็ตก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้กันมาก จนตำรวจต้องออกตามหาตัวกริชา เมื่อพวกทีมงานได้รู้เรื่องนี้ พวกเขาก็เลยต้องรีบจบโครงการดัดนิสัยกริชา ก่อนที่ตำรวจจะมาทำแผนเสีย ซึ่งทีมงานก็คิดว่ากริชาควรจะทำวีรกรรมแบบฮีโร่เพื่อให้เขาได้จำความรู้สึกการทำดีเอาไว้ ในระหว่างที่กริชากับลิซ่านั่งดูวิวอยู่ด้วยกัน ลิซ่าก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าจู่ๆเราต้องแยกจากกัน เธออยากให้กริชารู้ว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริง แล้วโปรสกาก็รีบมาหากริชา และบอกว่ามีพวกคนเถื่อนบุกมาที่หมู่บ้าน ให้รีบไปรวมตัวกัน ไม่งั้นมันจะจับทุกคนไปเผา ทุกคนก็เลยรีบวิ่งไปที่หมู่บ้าน เมื่อกริชามาถึงแล้ว หัวหน้าคนเถื่อนก็บอกว่า เขาต้องการผู้หญิงไปทำเมีย ซึ่งหัวหน้าคนเถื่อนได้เลือกลิซ่า และให้คนมาจับตัวเธอไป หัวหน้าคนเถื่อนก็บอกว่า มีใครอยากจะปกป้องผู้หญิงคนนี้ไหม คนทั้งหมู่บ้านก็มองไปที่กริชา แต่กริชากลับนิ่ง ซึ่งทีมงานและทุกๆคนก็รอดูกันอยู่ แต่กริชากลับเดินหนีไป เลฟก็บอกให้ลิซ่าตะโกนเรียกให้กริชามาช่วยเธอ แต่กริชาก็ทำใจและเดินจากไป พอก็บอกเลฟว่าเรื่องมันจบแค่นี้แหละ สั่งให้คนยิงยาสลบกริชาซะ แต่เลฟก็บอกว่าให้รอดูไปก่อน ในขณะนั้นก็มีคนรายงานว่าตำรวจใกล้จะมาถึงแล้ว พอก็บอกให้สไนเปอร์ยิงยาสลบซะ แต่เลฟก็ยังไม่สั่งให้ยิง และบอกว่าเขาเชื่อว่ากริชาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และเขารู้พ่อของกริชาก็เชื่อ ในตอนนั้นเอง กริชาก็เริ่มทำใจสู้ เดินเข้าไปในโรงนา และขี่ม้าออกมาพร้อมกับคมแฝก ไล่ทุบพวกคนเถื่อน และพาตัวลิซ่าออกไปจากหมู่บ้าน ด้านตำรวจก็บุกมาที่หมู่บ้าน เข้าไปหาทีมงานที่บ้านกังหันลม และบอกให้พวกเขาอธิบายมาว่าที่นี่กำลังทำอะไรกันอยู่ เลฟก็บอกว่าพวกเขากำลังถ่ายทำหนังสำหรับงานแต่งงานกันอยู่ ตำรวจก็ไม่มีหลักฐานอะไรจะเอาผิด แล้วก็กลับกันไป กริชากับลิซ่าก็ขี่ม้าออกไปไกลมากๆ จนมาเจอปั๊มน้ำมัน กริชาก็ถามเด็กปั๊มว่าที่นี่คือที่ไหน ลิซ่าก็มาบอกว่า เธอจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง แต่แล้วกริชาก็สลบไปเพราะโดนยิงยาสลบใส่ เมื่อกริชาฟื้นขึ้นมา พ่อก็บอกว่ากริชาอยู่ในอาการโคม่ามา3 เดือน เพราะโดนรถชนตอนที่กำลังวิ่งตามรถที่ถูกลากไป กริชาก็ถามถึงลิซ่าและหมู่บ้าน แต่พ่อก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง กริชาไปเที่ยวผับเหมือนเมื่อก่อน แต่ตัวเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว กริชาขับรถสปอร์ตไปเจอตำรวจที่เขาเคยทำให้บาดเจ็บในตอนต้นเรื่อง กริชาก็จอดรถ และเอากุญแจรถไปให้ตำรวจคนนั้น เพื่อเป็นการขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำลงไป หลังจากนั้นกริชาได้ไปนั่งดื่มอยู่ที่ผับแห่งหนึ่ง แต่แล้วเขาก็บังเอิญเห็นแม่หญิง เมื่อแม่หญิงเห็นกริชา เธอก็รีบหนีในทันที กริชาก็รีบเดินตามไปเรียก และไปคว้าตัวเธอไว้ คุณชายที่มาเที่ยวกับแม่หญิง ก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับแฟนเขา แต่เมื่อคุณชายเห็นหน้ากริชา เขาก็ช็อกไป กริชาก็ถามว่าทั้งคู่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และกริชาก็ถามถึงลิซ่า แม่หญิงก็ทำเป็นว่ากริชาจำคนผิด กริชาก็เลยพูดขอโทษ และบอกว่าเขาป่วยและได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง และกริชาก็เดินจากไปแบบซึมๆ จนพวกนั้นสงสาร พวกเขาก็เลยพากริชาไปที่สนามม้าแห่งหนึ่ง และกริชาก็ได้เจอกับลิซ่าในที่สุด กริชาก็ถามว่าทุกอย่างมันคือความจริงใช่ไหม ลิซ่าก็พยักหน้า และบอกว่าเธอคิดถึงกริชามากๆ แล้วทั้งคู่ก็จูบกัน หลังจากนั้นพ่อกับแฟนของเขาก็มาถ่ายรูปแต่งงานกัน กริชากับลิซ่าก็มาแสดงความยินดี และบอกขอบคุณพ่อ พ่อก็ยังตีเนียนถามอีกว่าขอบคุณเรื่องอะไร กริชาก็บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง และพ่อกับลูกก็กอดกัน และพวกเขาก็ถ่ายรูปครอบครัวด้วยกัน ที่ในหมู่บ้านได้มีใครบางคนร้องโหยหวน และถามว่าที่นี่ที่ไหน โทรศัพท์ของเขาอยู่ไหน คนคุมทาสก็เลยบอกว่า เอามันไปแขวน ซึ่งคนคุมทาสก็คือกริชา และคนที่มาพาตัวไปแขวนก็คือโปรสกา ซึ่งสรุปว่ากริชาและโปรสกาก็มาเป็นเพื่อนซี้สวมบทบาท จัดฉากดัดนิสัยคน เหมือนที่กริชาเคยโดนมาก่อน คิดเห็นยังไงกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ENJOY SPOILER ด้วยนะครับ สวัสดีครับ